สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพอดแคสต์ของช่อง Win Your Way นะคะ พื้นที่ที่เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เพื่อให้เราได้พัฒนาตัวเอง และชนะใจตัวเองในทุกๆวันค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่า ในหัวของเรามันมีเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลย ความคิดนั้นแวบเข้ามา ความคิดนี้ก็โผล่มาไอเดียนี้ดีจัง แต่อีกแป๊บก็ลืม ไหนจะเรื่องที่ต้องทำ เรื่องที่กังวลใจ เรื่องที่ยังตัดสินใจไม่ได้ มันเหมือนมีห้องรกๆอยู่ในหัวเราตลอดเวลาเลยใช่ไหมคะ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่จะช่วยจัดระเบียบห้องรกๆในหัวของเรา ให้กลายเป็นห้องสมุดที่มีระเบียบสวยงาม เครื่องมือนั้นก็คือการเขียน Journal หรือการเขียนบันทึกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ พอพูดว่าเขียนบันทึก อย่าเพิ่งนึกถึงไดอารี่สีชมพูมีกุญแจล็อกที่เคยเขียนตอนเด็กๆ ที่เราจะเขียนว่าวันนี้ฉันไปกินข้าวกับเพื่อนสนุกจังเลย ไม่ใช่นะคะ การเขียน Journal ที่อยากจะมาชวนคุยวันนี้ มันเป็นเครื่องมือสำหรับผู้ใหญ่สำหรับคนที่อยากจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น จัดการกับความเครียดได้ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมค่ะ คำถามแรกที่หลายคนสงสัยคือ แค่การเขียนมันจะช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องบอกว่าได้ค่ะ และได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย เรื่องแรกเลยคือ การเอาความคิดออกจากหัวค่ะ เคยมีนักเขียนคนหนึ่งกล่าวไว้ว่า กระดาษอดทนกว่าคน Paper is more patient than people วลีนี้เป็นของแอนแฟรงค์ค่ะ ลึกซึ้งมากๆเลยนะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจ มีไอเดียเจ๋งๆ หรือกำลังสับสน เราเล่าให้เพื่อนฟังได้กี่ครั้ง เล่าให้แฟนฟังได้กี่รอบ สักพักเขาก็อาจจะเริ่มเบื่อ หรือบางทีเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวของเราทั้งหมด แต่กับหน้ากระดาษ เราจะเขียนเรื่องเดิมซ้ำๆกี่รอบก็ได้ จะบ่น จะระบาย จะเพ้อฝันแค่ไหนก็ได้ มันรองรับทุกอย่างโดยไม่ตัดสินเราเลยค่ะ การที่เราได้จับต้องความคิดของตัวเองที่มันฟุ้งอยู่ในอากาศ แล้วเอามาวางไว้บนหน้ากระดาษ มันเหมือนการเคลียร์พื้นที่ในสมองค่ะ จากเรื่องที่มันดูใหญ่โต น่ากลัว สับสน พอเราเขียนมันออกมาแล้วมองดู เฮ้ย มันก็แค่นี้นี่นา เราจะเริ่มเห็นมันชัดขึ้น แยกแยะได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคืออารมณ์ และจะจัดการกับมันยังไงดี และเหตุผลข้อที่ 2 ที่ทรงพลังไม่แพ้กันก็คือ การเขียนคือการสนทนากับตัวเองค่ะ นี่คือประเด็นสำคัญเลยนะคะ หลาย ๆ ครั้งที่เรามีปัญหา เราต้องการที่ปรึกษาที่ดีที่สุด แต่เราลืมไปว่า ที่ปรึกษาที่ดีที่สุดอาจจะเป็นตัวเราเองนี่แหละค่ะ มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Meditations เขียนโดยจักรพรรดิโรมันนามว่ามาคัส ออเรเลียส ท่านเป็นหนึ่งในนักปราชญ์สโตอิกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หนังสือเล่มนี้จริง ๆ แล้วไม่ใช่หนังสือที่เขาตั้งใจเขียนเพื่อตีพิมพ์เลยนะคะ แต่มันคือสมุดบันทึกส่วนตัวของเขาค่ะ คือบันทึกที่เขาเขียนถึงตัวเอง เขาเขียนเพื่อเตือนตัวเอง สอนตัวเอง ตั้งคำถามกับตัวเอง ในช่วงเวลาที่เขาต้องปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และเจอศึกสงครามมากมาย การเขียน journal ก็เหมือนกันค่ะ มันคือพื้นที่ที่เราจะได้สนทนากับตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุด เราอาจจะเขียนถามตัวเองว่า วันนี้เรารู้สึกยังไงกันแท้นะ ทำไมเราถึงโกรธเรื่องนั้น อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราตอนนี้ การตั้งคำถามแล้วพยายามเขียนตอบออกมา มันเหมือนการค่อยๆ ปลอกเปลือกหอมเข้าไปเรื่อยๆ จนเจอแก่นแท้ของความคิดและความรู้สึกของเราเอง หลายครั้งเราจะพบคำตอบของปัญหาที่เราไม่เคยคิดว่าจะเจอ เพียงเพราะเรายอมสละเวลามานั่งคุยกับตัวเองผ่านตัวอักษรนี่แหละค่ะ เริ่มยังไงดี 5 เคล็ดลับสำหรับมือใหม่และมือเก่าที่อยากกลับมาเขียน พอฟังแบบนี้แล้วหลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เออ มันน่าสนใจนะ แต่ก็มีคำถามต่อมาว่า แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ ไม่มีเวลาเลย ไม่รู้จะเขียนอะไรดี แถมลายมือก็ไม่สวยด้วย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆ 5 ข้อมาฝากกันค่ะ ข้อที่ 1 แค่เริ่ม ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ นี่คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของทุกคนเลยคือ การคิดว่าการเขียน journal มันต้องออกมาสวยงาม ต้องใช้สมุดแพงๆ ปากกาสีรุ้ง แล้วต้องเขียนยาวๆหลายหน้า ลืมภาพนั้นไปหมดเลยค่ะ เป้าหมายแรกของเราคือ การสร้างนิสัย ไม่ใช่การสร้างงานศิลปะ ฉะนั้นแค่เริ่มค่ะ วันนี้ลองหยิบสมุดอะไรก็ได้กับปากกาแท่งหนึ่งมาเขียนแค่หนึ่งประโยค อาจจะเป็นประโยคที่ว่า วันนี้รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็ดีใจที่ได้กินของอร่อย จบ แค่นั้นเลยค่ะทำแบบนี้ทุกวัน วันละหนึ่งประโยคก็ได้ เมื่อมันกลายเป็นนิสัยแล้ว เราจะอยากเขียนมากขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ ข้อที่ 2 ใช้สมุดจริง ไม่ใช่ดิจิทัล อันนี้อาจจะแล้วแต่คนนะคะ แต่ส่วนตัวแนะนำมากๆว่าให้ใช้สมุดกับปากกาจริง ๆ ทำไมล่ะ เพราะเวลาเราเปิดคอมหรือมือถือขึ้นมาเพื่อจะเขียน มันมีสิ่งรบกวนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวแจ้งเตือน Facebook ก็เด้ง เดี๋ยวก็อยากไถ TikTok ก่อน แต่เวลาที่เราอยู่กับหน้ากระดาษเปล่าๆ มันคือโลกของเราจริง ๆ ค่ะ มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจนะคะ ตอนที่คนเขียนชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์พยายามจะหาไฟล์บันทึกเก่าๆ ของเขา ที่เคยเขียนไว้ในคอมพิวเตอร์ Macintosh รุ่นแรกๆ ปรากฏว่า เปิดไม่ได้แล้วค่ะ เทคโนโลยีมันไปไกลจนไฟล์เก่าๆ กลายเป็นของที่เข้าถึงไม่ได้ไปแล้ว ในขณะที่สมุดบันทึกของลีโอนาร์โด ดาวินชีที่เขียนเมื่อ 500-600 ปีก่อน ทุกวันนี้เรายังเปิดอ่านได้อยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ความคลาสสิกของมันทรงพลังขนาดไหน ข้อที่ 3 เขียนเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อใครอื่น ย้ำอีกครั้งนะคะว่า นี่ไม่ใช่การเขียนเรียงความส่งครู ไม่ใช่การเขียนบล็อกให้คนมาอ่าน ฉะนั้นจงเขียนเพื่อตัวเองเท่านั้น ไม่ต้องสนว่าลายมือจะสวยไหม ไม่ต้องสนว่าจะใช้คำถูกไวยากรณ์หรือเปล่า ไม่ต้องแคร์ว่าความคิดของเรามันจะดูงอกง่ายในสายตาคนอื่นไหม นี่คือพื้นที่ปลอดภัยของเรา100%การที่เราเขียนโดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตัดสิน มันทำให้เรากล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งนั่นคือหัวใจของการเขียน journal เลยค่ะ ข้อที่ 4 get out of your head เอาตัวเองออกมาจากความคิด อย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่า สมองเรามันชอบคิดวนไปวนมา การเขียนคือการหยุดวงจรนั้น ลองฝึกเขียนทุกอย่างที่มันผุดขึ้นมาในหัวตอนนั้นเลยค่ะ ไม่ต้องเรียบเรียง ไม่ต้องกลั่นกรอง แค่เขียนมันออกมา stream of consciousness เหมือนเรากำลังเทของออกจากกล่องให้หมด พอเราเทมันออกมาหมดแล้ว เราจะมองเห็นภาพรวมได้ดีขึ้นมากค่ะ เราจะเริ่มแยกขยะออกจากของมีค่า เราจะเห็นว่าความกังวลบางอย่างมันก็เล็กนิดเดียวเอง หรือบางทีเราก็อาจจะเจอไอเดียดีๆ ที่ซ่อนอยู่ในกองความคิดรกๆ นั้นก็ได้ค่ะ และข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 ลองมีบทสนทนาโต้ตอบกับตัวเอง อันนี้เป็นขั้น Advanced ที่สนุกมากค่ะ แทนที่จะเขียนเล่าเรื่องอย่างเดียว ลองตั้งคำถามแล้วตอบตัวเองดู เช่น เขียน ฉันกังวลเรื่องงาน present วันศุกร์จังเลย เขียนตอบ แล้วที่กังวลเนี่ย กังวลเรื่องอะไรมากที่สุด เขียนตอบ กลัวพูดติดติดขัดขัดๆ กลัวคนไม่สนใจ เขียนตอบ โอเค แล้วจะทำอะไรเพื่อลดความกังวลนี้ได้บ้าง เตรียมตัวเพิ่มได้ไหม ซ้อมหน้ากระจกสัก3รอบดีไหม เห็นไหมคะ มันเหมือนเรากำลังโค้ชตัวเองอยู่เลย วิธีนี้จะช่วยเปลี่ยนจากคนที่มีแต่ปัญหา ให้เป็นคนที่มองหาทางออกได้ดีมากๆเลยค่ะ มองย้อนกลับไปเห็นการเติบโตของตัวเอง ความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งของการเขียน journal ในสมุดจริง ๆ ก็คือ เมื่อเวลาผ่านไป 1 ปี 5 ปี หรือ 10 ปี เราจะมี time capsule ของตัวเองค่ะ การได้กลับไปอ่านบันทึกเก่าๆ มันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากๆนะคะ เราจะได้เห็นว่า เฮ้ย ปีที่แล้วเราเคยเครียดเรื่องนี้หรอ ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องเล็กไปแล้วนี่นา เราเคยมีเป้าหมายแบบนั้น ตอนนี้เราทำสำเร็จแล้วนี่ หรือบางทีเราก็อาจจะหลงลืมความฝันบางอย่างไป การกลับไปอ่าน มันเหมือนกับการได้กลับไปทบทวนเส้นทางการเติบโตของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ มันทำให้เราเห็นว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เราแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหน และมันทำให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตในทุกช่วงเวลาจริง ๆ มันคือหลักฐานที่เป็นรูปธรรมที่สุด ว่าเราได้ใช้ชีวิตและเติบโตมาตลอดทาง และทั้งหมดนี้ก็คือพลังของการเขียน journal ค่ะ มันไม่ใช่แค่การจดบันทึก แต่เป็นการเดินทางเข้าไปสำรวจโลกภายในของตัวเอง เป็นการสนทนากับเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด และเป็นเครื่องมือที่จะช่วยนำทางชีวิตของเราไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ ถ้าวันนี้คุณฟังแล้วรู้สึกอยากจะเริ่มต้น ไม่ต้องรอค่ะ ไม่ต้องรอสมุดสวยๆ ไม่ต้องรอปากกาแท่งใหม่ ไม่ต้องรอให้มีเวลาว่าง 30 นาที แค่ตอนนี้เลยค่ะ หลังฟังพอดแคสต์นี้จบ ลองหยิบสมุดอะไรก็ได้ใกล้ตัวที่สุดกับปากกา แล้วเขียนแค่หนึ่งประโยค ประโยคเดียวเท่านั้น เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณตอนนี้ หรือสิ่งที่คุณขอบคุณที่สุดในวันนี้ แค่เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆก้าวเดียวนี่แหละค่ะ แล้วคุณจะประหลาดใจว่าการเขียนแค่ไม่กี่นาทีต่อวัน มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปได้มากขนาดไหน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ลองเริ่มต้นเส้นทางการเขียนของตัวเองดูนะคะ ฝากติดตามช่อง Win Your Way กันด้วยนะคะ เราจะมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาแบ่งปันกันอีกแน่นอนค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ